วันนี้ตรงกับวันที่ 26 พฤศจิกายน ปี 2567 ได้มานั่งอยู่กับพื้น ยืนอยู่กับดิน ถิ่นของความเป็นชนบท นี่คือหัวไร่ปลายนา ของโยมพ่อของอาตมาภาพนะ ชื่อว่าพ่อพิษ เรืองไพศาล แกก็มีความชอบเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ มีความเพลิดเพลิน ดำเนินการด้วยเศรษฐกิจพอเพียง วันนี้ก็คงจะถึงเวลา ได้เวลา อาตมาภาพก็จะได้มาพูดในเรื่อง ซึ่งมีชื่อเรื่องว่าสั่งตายเอาไว้กับโยมพ่อ เนื่องจากว่าอาตมาภาพนั้นมีความป่วยมานาน โยมพ่อก็รู้ดี ตั้งแต่อายุ 19 ปีมาจนบัดนี้นะ ก็ต้องฉันยามาโดยตลอด แล้วก็มาบางปีก็มาติดโควิดนะ ก็ไม่ได้ฉีดยาอะไรกับเขาหรอกโยม แต่ก็มีผลกระทบอยู่ ทำงานอะไรไปมันก็เหนื่อย ก็เลยคิดว่าชีวิตของตนเองก็คงจะไม่ยืดยาว แล้วก็มันไม่แน่นอนเกี่ยวกับเรื่องของความตายว่าเราจะตายวันไหนสถานที่ใดเวลาไหน ตายอย่างไร บางทีก็ขึ้นรถตั้งแต่ภาคอีสานไปภาคเหนือนะ บางทีก็ขึ้นจากภาคเหนือกลับมาภาคอีสานนะ ขึ้นรถบางครั้งก็นั่งรถทั้งวัน ต้องฝากความหวังฝากชีวิตไว้กับโชเฟอร์นะ ว่าเราจะเดินไปถึงจุดหมายปลายทางหรือไม่นะ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้โยม เราก็เห็นกันเยอะแยะไปเรื่องของการประสบอุบัติเหตุ เอาละคนเรานี่ถ้าเกิดว่าถึงคราวตาย ต่อให้มีพยาบาลทหารตำรวจแวดล้อมมากมายอย่างไร มันก็ต้องตาย แต่ถ้าหากว่ายังไม่ถึงคราวตายนะ ต่อให้อยู่ใกล้เมรุ อยู่ห้อง ICU ยังไงก็ยังไม่ตายนะ ก็คือหมายความว่ายังไม่ถึงคราวตาย แต่อาตมาภาพนั้นก็มีความรู้สึก กับตนเองมาตลอดว่า ตนเองจะ อยู่ได้อีกไม่นานนะก็คงจะต้อง มรณภาพก่อนโยมพ่อโยมแม่ ก็ดูสภาพร่างกายแต่ละวันบางครั้งก็ ฝืนกับความเจ็บป่วย ก็เลยมาสั่งความตายเอาไว้กับโยมพ่อว่า ถ้าหากว่าอาตมาภาพได้มรณภาพในที่จริงความตายกับมรณภาพนี่ก็เป็นการสมมุติอุปโลกขึ้นมาโยมเรียกว่าตายก็ได้มรณภาพก็ได้ ต้นหมากรากไม้ฟักแฟงแตงโมส้มโอถั่วเขียว ก็ล้วนแล้วแต่เป็นการสมมุติ ชื่อคนก็เหมือนกันก็สมมุติกันขึ้นมาจริงๆมันก็เป็นเช่นนั้นคือธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้น ถ้าอาตมาภาพมรณภาพ ก็เลยมาฝากโยมพ่อเอาไว้ นะในประการที่หนึ่งห้ามซื้อโลงศพ นะห้ามซื้อโลงศพ ไม่ต้องใส่โลงศพ ในประการที่สอง ไม่ต้องนิมนต์พระมาสวด ในประการที่สาม ไม่ต้องนำไปเผาที่ เมรุ นะให้นำมาฝังที่ตรงนี้แหละ ที่สุดท้ายของอาตมาภาพ ก็ให้หันหัวไปทางตะวันออก บางท่านบอกว่าทำไมต้องหันไปทางตะวันออก ก็ไม่มีพิธีรีตองไม่มีเคล็ดลับอะไรหรอกโยมก็มันเป็นความตั้งใจของอาตมาภาพอย่างนั้นล่ะ ทีนี้ก็ลูกหลานหลายคนบางทีก็จะบ่นกันหลังจากที่อาตมาภาพมรณะ เอ้าทำไมตาพิษ ไม่จัดงานศพ เหมือนกับ คนอื่นเขาจัดแปลกๆ ขี้เหนียวหรือยังไงกลัวหมดเงินหมดทองหรือยังไงนะที่จริงบอกญาติโยมก่อนว่าพ่อของอาตมาภาพนี่เป็นคนที่ เรียกได้ว่า ใจกว้างเสียสละอยู่แล้ว ต้นไม้ที่แกปลูกต้นมะม่วง ต้นมะพร้าวมะละกอ ถ้ามีญาติโยมคนไหนมาขอ รถ10 ล้อมาขุดรถแมคโครรถ10 ล้อเข้ามาขุดดินขุดสระนี่เข้ามาเห็นมะม่วง เกิดอยู่เข้ามาขอซื้อพ่อแกบอกว่าโอ้ถ้าซื้อไม่ต้องพูดกันไม่ต้องคุยกันเก็บไปเลยลูกหลานเอ้ยเก็บไปกินเลย ทำทานมาโดยตลอด ในเรื่องของความตระหนี่ที่เหนียว ความตระหนี่ที่เหนียวหรือว่าความตระหนี่ขี้เหนียวนี่ไม่มีใน ครอบครัวของอาตมาภาพ นะที่อาตมาภาพ ไม่ให้ซื้อโลงศพก็ไม่อยากให้เปลือง ไม่อยากให้เปลือง นะไม่ต้องไปซื้อโลงศพ ก็เมื่อมรณภาพ ก็ให้โยมพ่อเป็น คนปิด ผ้าจีวรของอาตมาภาพไปเลย ในประการที่สองหลายท่านบอกว่าทำไมไม่นิมนต์พระมาสวดล่ะ นะก็ ไม่ต้องนิมนต์มาหรอกโยมเพราะอาตมาภาพก็ สวดมาตั้งแต่เป็น สามเณรมาจนบัดนี้ นะ อาตมาก็สวดมามากแล้ว แล้วพระสมัยนี้ เราหาพระที่ท่านมีศีลเป็นพระผู้เป็นอริยะนี่ก็หายากมากก็พยายามเดินหาอยู่ ก็ยังหายากโยมบางที่ก็สถานที่น่าอยู่น่าประพฤติปฏิบัติ บรรยากาศดีมาก วัดนี้ดูแล้วสัปปายะนะลองมาอยู่ นะไม่ได้เอาเรื่องมาเผากันหรอกโยมแต่ว่า พูดความจริง ก็ไม่เคยพูดที่ไหนหรอก ก็ลองมาปฏิบัติดูเห็นเขียนว่าเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเป็นป่าอย่างดี พอถึงเวลาวันหนึ่งเป็นวัน12สิงหา เรียกง่ายๆว่าเป็นวันแม่แห่งชาติเขาก็นิมนต์ไป บิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง มีพระในปีนั้นก็4รูป นะ4รูปก็ไปบิณฑบาตได้ข้าวสารมานี่10กว่ากระสอบ แล้วก็แยกคัดข้าวสารแยกคัดมาม่าปลากระป๋อง อาตมาก็คัดใกล้จะเสร็จแล้วก็เลยขอตัวไปส่งน้ำก่อน เขาคัดเสร็จสับเรียบร้อย พอตกตอนเช้าฝนก็ตก ก็เลยบอกกับพระโดยกันว่าหลวงพี่วันนี้ งดบิณฑบาตเนาะฝนมันตกแรงเดี๋ยวเราก็ฉันมาม่าก็ได้ไปบิณฑบาตมาเมื่อวานนี้มาม่าตั้งหลายกระสอบ แกก็บอกว่าหลวงพี่มหา จะเอาอะไรมาฉันล่ะ มาม่าปลากระป๋องหลวงพ่อเอาไปขายหมดแล้วอ้าวทำไมไม่บอกกันก่อนทำไมไม่บอกสงฆ์ก่อนล่ะมันอย่างนี้มันไม่ถูกต้อง นะเพราะว่าสงฆ์ไปบิณฑบาตด้วยกันต้องบอกก่อนว่าสงฆ์ท่านเห็นดีเห็นงามไหมขายแล้วนำไปเพื่อประโยชน์อะไรนะท่านไม่บอกกล่าวอีกองค์หนึ่งก็แย้งขึ้นมาบอกว่า หลวงพี่มหา เป็นอย่างนี้มานานแล้วผมก็ขออยู่ปีนี้เป็นปีสุดท้ายแกก็สึก นะแกก็สึกจริงๆก็ไปเรียนรู้มามากมายหลายวัดโยม นะ ทีนี้ก็เรื่องของสงฆ์นี่ก็ ลำพังแต่ท่าน มาสวดต่อให้เสียงดีก็ตามสวดเสียงไม่ดีก็ตามสวดยังไงอาตมาภาพก็ไม่ได้ฟื้นขึ้นมาหรอก แล้วก็ อาตมาก็เคยไปหลายงานบางทีก็ไม่ได้นั่งคุยอะไรกันหรอกนั่งคุยแต่เรื่องหวย โอ้ยงวดนี้ผมซื้อลอตเตอรี่ไปตั้งหลายใบ ไม่ถูกสักใบเลย บางทีเห็นหน้าเห็นตากันก็ทักกันว่าฝันดีบ้างไหมหลวงพ่อองค์นั้นทักองค์นี้ บางทีก็เจ้าภาพเขากำลังเตรียมพร้อมก็นั่งคุยแต่เรื่องหวยกัน อาตมาก็เลยมานั่งคิดในใจว่าโอ้พระกินผี ลอตเตอรี่ก็กินพระ พระไปสวดงานผีมาได้เงินมาก็ไปซื้อลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ก็กินพระต่ออีก ทีนี้โยมลองนิมนต์พระบอกว่านิมนต์มาสวดงานแต่ว่า ไม่ได้มีซองถวายนี่โยมลองนิมนต์มาท่านจะมาไหม อาจจะมาก็มาน้อยหรืออาจจะมาก็มาแบบเขินๆก็เคยเห็นโยมเขานิมนต์ไปฉันเช้าบางงานเขาก็ฉันเพล ข้าวเขาก็เลี้ยงฟรีนะไม่ถ้าไปซื้อนี่ก็หมดหลายบาทเลยโยม นั่งฉันกันเสร็จสับเรียบร้อยพอกลับมาบ้านแกะซองดูก็ถวาย100 บาทโอ้ยเจ้าภาพนี้ขี้เหนียวตระหนี่ นะไปอย่างนั้นอีกโยม นะ อันนี้ พูดจากที่มีประสบการณ์มาก็เลยคิดว่า ก็ไม่ต้องนิมนต์มาสวดหรอกเราทำความดีมามากแล้วนะ ประการต่อไปทำไมไม่ไปเผา ก็คือว่าเวลาไปเผานี่โยมมันเป็นมลพิษ มันเป็นควัน ไหนจากควันโรงสีนะควันโรงสี ไหนจากควันอุตสาหกรรมโอ้ยมากมายหลายควันเผาศพแต่ละวัดก็วันหนึ่งไม่รู้กี่ศพ ทีนี้ฝนที่ตกลงมาก็มันก็ไม่สะอาด นะเราก็คิดว่าเป็น อีกสักรูปหนึ่งเถอะที่ว่าไม่ไป สร้างมลพิษ ก็มาฝังเลยง่ายๆดีนะถ้าเกิดมรณภาพตอนเช้าก็ฝังตอนบ่ายมรณภาพตอนบ่ายฝังตอนเย็น ถ้ามรณภาพในช่วงกลางคืนนะก็ค่อย มาฝังในช่วงตอนเช้าเพราะว่ากลางคืนก็จะขุดดินลำบากมองไม่เห็น ทีนี้ก็ ไม่ต้องไป เผา นะบางทีเผาเสร็จก็ต้องไปเก็บธาตุ เก็บกระดูก เก็บกระดูกเสร็จก็ไปลอยอังคารก็หมดเงินค่ารถเหมาไปอีกลอยอังคาร นะก็ เป็นการอุปโลกกันทั้งนั้นแหละโยมไม่รู้จะเราก็ลอยอังคารไปเพื่ออะไร นะที่จริงก็ ถ้าเราสังเกตดูในสากลในโลกของเราเนี่ย ฝรั่งมังค่าเขาก็ฝัง นะเยอะแยะไป ถ้าเราฝังมันก็เป็นปุ๋ยด้วย ทีนี้อาตมาภาพก็ไม่อยากให้ไปเผาเพราะว่าไปเผาเสร็จพิธีกรรมอะไรก็ไม่รู้มากมายหลายอย่าง บางครั้งก็เห็นแล้วก็น่าเบื่อ นะบางทีก็ คนตายนี่โอ้ยทำชั่ว มาเรเกเรอันธพาล ตีหัวหมาด่าแม่เจ๊ก ทะเลาะคนนั้นทะเลาะคนนี้เป็นคนลักขโมย พอตายไปนี่โอ้ยเขียนประวัติอย่างดีว่าเป็นลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีเป็นลูกที่มีความขยันขันแข็ง นะอ่านประวัติหน้าเมรุสวยหรูเลย นะ อย่างนั้นก็เลยมาคิดพิจารณาดูหลายท่านหลายคนก็คงจะเคยเห็นในจุดนี้ ของเราก็ไม่ต้องไปอ่านประวัติไม่มีประวัติอะไรให้อ่านโยมความดีที่เราทำแล้วมันไม่หายไปไหนหรอก มันก็อยู่ นะมันก็อยู่ มันก็ทรงอยู่อย่างนั้นแหละโยมนะความดีที่เราทำ ไม่ต้องอ่าน ไม่ต้องอ่านให้ใครได้ยินเหมือนกับทั่วไป นะบางทีสัปเหร่อนี่ก็โอ้คิดค่าจ้างสมัยนี้โยมตอนศพพี่ชายของพ่อนี่เขา มาเรียกเลย นะงานละเลย พี่ชายพ่อเพิ่ง ตายไป อาตมาก็ไปเป็นพิธีกรเขาเรียกเลยว่างานศพนี้เท่านั้นเท่านี้ แล้วก็ทำพิธีกรรมอะไรก็ไม่รู้โยมแต่ละที่แต่ละทางอาตมาก็งงไปหมด นะบางทีก็ต้องล้อมสายสิญจน์ในช่วงเก็บกระดูกแล้วก็ต้องมีคนหนึ่งมาขันเสียงไก่ว่าเช้าแล้วแล้วก็ต้องขันเป็นเสียงไก่ พระก็บังสกุล นะบางสถานที่พระก็บังสกุลรูปเดียวนะแต่ละสถานที่ก็มีความแตกต่างกัน บางสถานที่นี่เห็นตายเสร็จแล้วต้องรีบรีบไปชักอนิจจาถ้าไม่ได้ไปชักอนิจจากลัวว่าวิญญาณจะหลงไปที่อื่นก็ต้องรีบไปชักอนิจจา แต่ละท้องที่ก็มีแต่ความอุปโลกกันเรื่อยไปโยมอาตมาภาพเองก็โอ้ ถ้าเองตายแล้วมันยากอย่างนี้ก็ มันมรณภาพไปมันยากงี้ก็ไม่ต้องไปจัดอะไรเลย ไม่ต้องไปบอกพี่น้องที่อยู่ไกลให้เขาทำงานไปไม่ต้องให้เขาลำบากนะจะต้องลางาน นะแล้วก็เดินทางมาจากต่างจังหวัด นะหลายศพที่เราเห็นมาในหมู่บ้านต้องมานอน กลางคืนก็นอนเฝ้าศพกัน นะกลางวันก่อนไหนจะแม่ครัว ต้องทำกับข้าวเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องแขกผู้มีเกียรติทั้งหลายนะเราก็พิจารณาดูแล้วก็โอ้มันยากหลายเรื่องโยม ก็เลยคิดง่ายๆไม่อยากให้พ่อลำบากใจ นะไม่อยากให้พ่อลำบากใจเพราะว่าตอนนี้อาตมาภาพรู้สึกว่าสภาพร่างกายตนเองนี่มันถดถอยมัน ฝืนกับความเจ็บป่วยในแต่ละวันแต่ละวันก็เลยบอกโยมพ่อว่า พื้นดินที่บ้านอยู่ในเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ บ้านสองหลัง บ้านอาตมาภาพก็ห่างจาก ศาลากลางก็ประมาณ1.5 กิโล ก็อยู่ในเมืองนะโยมนะมี บ้านสองหลัง แล้วก็ ตรงนี้ ก็อยู่ชานเมืองก็มีที่อยู่10 ไร่ นะก็ตั้งใจว่าเสร็จจากบ้านพ่อ ที่พ่อมาอยู่ไร่ปลายนาก็ห่วงอยากให้พ่อได้อยู่บ้านดีๆกันลม นะกันลมก็อยากจะให้มีหลังคาที่มั่นคง นะที่ทั้ง10ไร่นี้อาตมาภาพก็จะขอสละสิทธิ์ ก็จะรอบ้านเสร็จก็จะคุยกับโยมพ่ออย่างเป็นทางการในขณะที่มีชีวิตถ้าอาตมามรณภาพไปก็ พ่อก็ดำเนินการไป ก็คุยกับพ่อว่าถ้า แบ่งให้น้องได้ก็แบ่งไปในขณะที่เรามีชีวิต ให้น้องจับฉลากกันก็ได้ใครจะได้ฝั่งไหนนะก็สุดแล้วแต่อันนี้ก็ พ่อก็คงจะมีความคิดอยู่ในใจแกแล้วแหละ แต่อาตมาภาพนี่ไม่เอาอะไรสักอย่างเลย นะสมบัติ ของพ่อต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่ของเรา นะอาตมาภาพเอาแต่ความดีนะพ่อก็ ออกมาอยู่ไร่ปลายนา มาปลูกผักปลูกพืช นะปลูกต้นหมากรากไม้ นะบางทีได้ขนุนไปก็ไปทำบุญ แม่ก็ใส่บาตรไปบางทีได้มะม่วงใครมาขอก็ให้เขาไปนะบางทีมีงานปริวาสกรรมก็ยังเก็บขนุนเก็บน้อยนามีข้าวสารก็นำไปทำบุญอยู่หลายๆที่ นะนี่คือความตั้งใจของโยมพ่อแกทำแล้วก็มีความสุข นะอาตมาภาพก็เลยไม่อยากให้พ่อลำบากใจนะดูสภาพตนเองแล้วก็คิดว่า คงอยู่ไม่นานนะโยมนะก็เลยบอกพ่อเอาไว้อย่างนี้ว่า มรณภาพแล้วก็ไม่ต้องจัดงานศพไม่ต้องมีเครื่องไฟเครื่องขยายเสียงอะไรทั้งสิ้น นะ ให้จัดง่ายๆก็คือมรณภาพแล้วก็ ถึงเวลาก็นำไปฝังตรงนี้แหละนี่ฝังที่อาตมาภาพ มีความผูกพันตั้งแต่สมัยเด็ก นะก็เคยวิ่งเล่น อยู่แถวไร่ปลายนาทำนาอยู่กับโยมพ่อ ก็ให้โยมพ่อมาฝังอยู่ตรงนี้แหละมาฝังอาตมาอยู่ตรงนี้ ทีนี้ก็ มากล่าวต่อไป นะบอกพี่น้องทุกคน ญาติโยมหลายคนนะหลายท่านก็มีหน้ามีตาหลายท่านก็ มีอยู่มีกินแล้วหลายครอบครัว นะบางท่านก็อาจจะมาพูดตามหลังบอกว่าโอ้ยเวลาบ้านเองมีงาน ก็มีแต่หลวงพี่ดอกเด้แกมาเป็นพิธีกร เวลาบ้านเองมีงาน บวชงานศพก็มีแต่หลวงพี่แกมาพูด พระสงฆ์องค์เณรมาเห็นหลวงพี่พูดเขาก็เกรงใจมาก็ยกมือไหว้มาก็ยกมือให้ความเคารพแกเขารู้ว่าแก เป็นพระในบ้านว่านในสวน นะเป็นพระ ใน วัดอีสาน เขามาเขาก็ให้ความเคารพ ยกมือไหว้นะก็ทำให้ พระสงฆ์ท่านก็ให้ความเคารพ นะอย่างนั้นเวลาแกมรณภาพไปเราก็ต้องจัดให้สมเกียรติ นะหลายท่านก็จะมาพูดอย่างนี้ที่จริงเขาจัดได้เชื่อมือว่าพี่น้องทุกคนก็จัดได้ไว้ศพอาตมา7 วันเขาก็จัดได้ไว้เดือนหนึ่งเขาก็จัดได้ แต่อาตมาภาพคิดดีแล้ว มีเจตนารมณ์ที่ดีแล้ว นะก็เลยไม่อยากจะให้จัด ไม่ต้องไปมี อะไรทั้งสิ้น แล้วก็ไม่ต้องมีความเสียใจอะไรชีวิตหนึ่งก็ เกิดมาแล้วก็ตายมันเป็นของธรรมดา นะก็นี่คือสิ่งหนึ่งที่มาฝากโยมพ่อเอาไว้ถ้าเกิดมรณภาพไป ในเร็ววัน อาจจะพรุ่งนี้อาตมาภาพอาจจะไม่ตื่นก็ได้ นะชีวิตก็ มีที่พึ่งอยู่4ประการหลายท่านบอกเอ้าคนเรามีที่พึ่ง3อย่างเท่านั้นแหละศาสนาพุทธก็มี1พึ่งพระพุทธพึ่งพระธรรมพึ่งพระสงฆ์ แต่อาตมาพึ่งประการที่4ก็พึ่งยาโยมนะพึ่งยา ต้องฉันยาอยู่ประจำ ไม่ฉันก็ไม่ได้ ทีนี้ก็มาพูดถึงว่ามีความภาคภูมิใจอย่างสูงล้น ที่ตนเองได้ บรรพชา เข้ามาในพระพุทธศาสนาเป็นการสร้างประวัติศาสตร์เอาไว้ดีงามแล้ว เป็น สามเณรรูปแรกของหมู่บ้านที่ได้บรรพชาเป็นสามเณร เมื่อปี 2536 นะอายุ 14 ปีบรรพชาเป็นสามเณรบวชเรียนเขียนอ่านมาจนกระทั่งอายุครบบวช 20 อาตมาภาพก็อุปสมบทต่อเนื่อง ยังไม่ได้ศึกหาลาเพศไปไหนก็บวชต่อเนื่องเลย นี่ก็เป็นประวัติศาสตร์ที่สร้างเอาไว้นะนอกนั้นก็มีแต่ลาบวชบ้าง หรือว่าบางทีบวชเณรแล้วก็สึกประมาณนี้นะ แล้วก็เกียรติประวัติต่อมานะก็เป็นรูปแรกของหมู่บ้านที่ได้บวช แล้วก็หรือว่าอุปสมบทเนี่ยโยม ศึกษาเล่าเรียน สอบนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกแล้วก็เป็นมหาปริญญาธรรม นะ ก็เป็นรูปแรกนะปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มี ใครได้ สอบมหาปริญญาธรรม นะหรือว่าสอบแล้วแต่ยังไม่ได้โยมก็มีบวชหลายรูปนะก็เป็นเจ้าวาดหลายท่านแต่ก็ ยังไม่มีมหา นะก็ถือว่ายังเป็นอาตมาภาพที่เป็นมหารูปแรก นะในหมู่บ้านอันนี้ก็ภาคภูมิใจ แล้วก็ สร้างเกียรติประวัติศาสตร์เอาไว้นะเป็นรูปแรกของหมู่บ้าน แล้วก็รูปแรกของจังหวัดบุรีรัมย์ ได้ไปแข่งขันนักวิทยากรนักพูด นะที่วัดสหกรณ์รังสรรค์อำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีได้รับรางวัลชนะเลิศในปีนั้นก็แข่งการพูด เป็นสามเณรด้วยนอกนั้นเขาเป็นพระหมดเลย นะเขาก็คัดมาหลายรอบจนมาถึงรอบตัดเชือก ก็เหลืออยู่ทั้งหมด4ภาค นะมีภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสาน ภาคอีสานก็คัดมาก็เหลืออยู่3จังหวัดก็มีจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์โคราช นะ ก็รู้สึกว่ามีสามเณรแข่งขันอยู่2รูป นะแต่ว่านอกนั้นก็ ตกตั้งแต่รอบแรกรอบ2ก็ว่ากันไปอาตมาภาพนี่ผ่านรอบแรกมาเป็นเบอร์ต้นเลยโยมผ่านมาโดยตลอด นะแล้วก็ เขาก็โหวตให้เป็นตัวแทนของภาคอีสานนะก็ได้ แข่งขัน แล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง กลับมา ที่ด่านขุนทดญาติโยมก็ฉลองให้ นะผู้ใหญ่บ้าน นำพาญาติโยมฉลอง มีญาติโยมก็เป็นเจ้าภาพถวายผ้าไตรคือคนโยมใหญ่จ้อยนะก็ขอเอ่ยชื่อท่านก็แล้วกันก็เป็นบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งเป็นเจ้าภาพผ้าไตร หลายท่านก็มาในงานวันนั้นก็คนเยอะมากนะมาผูกข้อต่อแขนเขาก็ทำพิธีตาม ประเพณีนะผู้ใหญ่เขานำทำ ผู้ใหญ่บ้านเขานำทำ นะผู้ใหญ่จันทร์ ทีนี้ก็ได้สร้างประวัติศาสตร์ตรงนี้เอาไว้ก็ภาคภูมิใจแล้วก็สร้างประวัติศาสตร์ไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือได้เรียนจบปริญญาโทก็ไม่คิดไม่ฝันว่าลูกชาวบ้านหลานชาวนา จะได้เรียนจบปริญญาโทเป็นรูปแรกของหมู่บ้าน แล้วก็ยังเป็นปริญญาโทที่ ในหมู่บ้านนะยัง ไม่มีใครจบปริญญาโทนะ ก็ เห็นส่วนมากก็ปริญญาตรีนะแต่อาตมาภาพก็จบ ปริญญาโท นะรัฐประศาสนศาสตร์ก็ภาคภูมิใจแล้ว แล้วก็ความดีมากมายหลายอย่างก็ได้สร้างเอาไว้หมดแล้วแหละตรงนี้โยมพ่อก็เป็นที่ประจักษ์อยู่แล้ว นะเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้ว นะนำโยมพ่อไปทอดผ้าป่านำโยมพ่อโยมแม่ไปทอดกฐิน เราสร้างความดีมาก็ ตั้งแต่เป็นสามเณรมาโยม นะเป็นสามเณรมาก็หิ้วปูนช่วยครูบาอาจารย์ซ่อมแซมสร้างศาลาวัด มาโดยตลอดจนกระทั่งได้มีโอกาสสร้างวัด นะได้พัฒนา แล้วก็ได้จรรโลงพระพุทธศาสนาได้สร้างศรัทธาให้กับญาติกับโยม ทีนี้ก็เลยพูดให้ฟังว่าพี่น้องของเรา บอกลูกหลานทุกคนพี่ป้าน้าอานะบางทีอาจจะไม่เข้าใจ ก็จะไปตำหนิโยมพ่อโยมแม่กลัวหมดเงินหรือยังไงนะคำนี้อาตมาภาพเกรงว่าจะ มีข้อครหามากระทบจิตใจของโยมพ่อโยมแม่ นะเพราะว่าพี่ป้าน้าอาก็เห็นอาตมาภาพนี่เวลามีงานก็จะมีแต่อาตมาภาพนี่เป็นพิธีกร แล้วก็วางระเบียบวางระบบวางงานนะตามลำดับลำดานะผู้หลักผู้ใหญ่มาเนี่ยอาตมาภาพก็จะยืนเป็นพิธีกรต้อนรับมาโดยตลอด นะ พอเวลามรณภาพเขาก็อยากจะจัดอยากจะตอบแทนเรานั่นแหละแต่ว่า ก็ ให้พี่น้องทุกคนได้เข้าใจว่านี่เป็นเจตนารมณ์ของอาตมาภาพ นะเป็นเจตนารมณ์ของอาตมาภาพให้ทำตามนี้ทำตามที่อาตมาภาพได้สั่งเอาไว้ นะทำตามที่อาตมาภาพได้สั่งเอาไว้ แล้ว ก็มีพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็ให้โยมพ่อเอากระดูก นะของพี่สาวเอาไว้ที่ อกของอาตมาภาพ อกของอาตมาภาพ แล้วก็กระดูกของปู่กับ ย่า ก็ฝังรวมกันไปกับอาตมาเลยนะกระดูกที่อยู่ในบ้าน นะกระดูกที่อยู่ในบ้านก็มาฝังตรงนี้แหละเพราะว่าเป็นที่ของปู่กับตาแกชอบอยู่บรรยากาศอย่างนี้ ก็ฝังรวมไปกับอาตมาเลย อันนี้ก็บอกโยมพ่อเอาไว้ไม่ต้องหมดเงินนะอย่างมากก็เหนื่อยขุดดินนิดนึงก็ให้ น้องๆนะ ผู้ชายเขาก็มีหลายอยู่ดอกมาช่วยขุดดินกันแล้วก็ฝังลงไปพ่อก็ มาก็ จุดธูปบอก สถานที่เก่าคราวก่อนเพราะว่าที่ตรงนี้ มามีเจ้าของมาตั้งแต่เก่าคราวก่อนมาจนถึงตกทอดมาถึงเราก็บอกว่า อาตมาภาพก็จะขอมาฝัง อาจจะได้นำพระมาฝังอยู่ตรงนี้นะก็ตรงนี้โยมพ่อก็รู้อยู่แล้วนะเราจะไม่มีพิธีกรรมที่งมงาย จะไม่มีพิธีกรรมที่งมงายก็จะมีพิธีกรรมที่แสดงถึง ปัญญาชาญฉลาดโยมคือไม่ต้องไปจัดอะไรให้มันสิ้นเปลือง มากเรื่องบางทีโยมได้ยินไหมคนตายขายคนเป็น พอเวลาตายไปแต่ละทีก็ไปยืมหนี้สินเข้ามามาจัดงานศพถึงเวลาก็ต้องไปผ่อนให้ผ่อนไม่ทันก็ต้องโดนยึดบ้านยึด รถสารพัดเลยนะคนตายขายคนเป็นอย่างนั้น เยอะแยะไปเรื่องการจัดงานศพอาตมาภาพนี่โยมอยู่กับงานศพมานี่อาตมาว่า พันขึ้นเป็นพันศพขึ้นโยม เห็นเยอะ จัดงานศพก็ทะเลาะกันตอนงานศพเสร็จแล้วก็ทะเลาะกันพอถึงเวลาบางงานจัดงานศพเวลานั่งนับเงินก็ไปแอบนับเงินกันบางส่วนนะ บางที่ก็อาตมาภาพนั้นก็ไปจัดให้ โยมคนหนึ่ง พอตอนนับเงิน แกก็นำสามีของแกไปนับอยู่กับ บ้านของแกแต่ทั้งที่ว่าแทนที่จะมานับอยู่ตรงกลาง ให้พ่อของคนตายได้รับรู้น้องของคนตายได้รับรู้ น้องก็ไม่พอใจเอาทำไมพี่ทำอย่างนี้ล่ะไปนั่งนับเงินกันกับผัวสองคนทำไมไม่มานับกับนี่ล่ะพ่อก็จะได้รู้ เยอะมากโยมเรื่องราวที่ว่าจัดงานศพแล้วก็ ทะเลาะกันพี่ออกเงินมากกว่าน้องออกเงินน้อยกว่าพี่ไม่ พอใจน้องโอ้สารพัดน้องไม่พอใจพี่นะพ่อแม่แบ่งที่นาที่ไร่ให้กับน้องมากกว่าพี่ได้น้อยกว่าพี่ก็ไม่พอใจ สารพัดโยมที่อาตมาภาพได้เจอมาแล้วก็เทศมาก็หลายงานโยมนะ ก็ เล่าให้ญาติโยมฟังได้และเห็น นะถ้าเผาไปก็เป็นมลพิษอีกโยมเป็นควัน นะเฉพาะโรงอุตสาหกรรมนี่ก็มากแล้วแล้วก็ต้องมาเผาศพในแต่ละวัดแต่ละวาอีกโอ้โยมเยอะแยะไปหมด นะก็เป็นมลพิษ อากาศก็แปรปรวนก็แปรเปลี่ยน นะ ก็ถือว่าเรามาจัดอย่างเงี้ยง่ายๆนะเป็นปุ๋ยธรรมชาติไป นะก็ ให้พี่น้องทุกคนได้เข้าใจในเจตนารมณ์ของอาตมานะโยมพ่อก็ นะแกก็รับทราบที่อาตมาภาพได้พูดตรงนี้ นะตัวตอนนี้ก็ มันพร้อมตายแล้วแหละเพราะว่าเราทำความดีทำประโยชน์มามากแล้ว นะเราไม่กังวลไม่ร้อนใจทั้งโลกนี้และโลกหน้า นะก็อยากจะบอกพี่น้องให้ทุกคนเข้าใจนะก็ให้ดำเนินการตาม อาตมาภาพดำเนินการตามหลวงพี่หลวงน้าหลวงลุงหรือพระมหาที่ได้สั่งตรงนี้ในวันนี้ นะตรงนี้เป็นสถานที่สุดท้าย นะทุกคนทำตามที่อาตมาภาพได้บอกไม่ต้องหมดเงินทุกอย่างทุกสิ่งไม่ต้องเสียเวลาคนไหนทำงานไกลก็ไม่ต้องไปโทรบอกลูกบอกหลานให้เขาทำงานไปไม่ต้องให้เขาหยุดงานเหมารถมา ลำบากไม่ต้องไป จัดอะไรทั้งสิ้น หมูเห็ดเป็ดไก่ก็ไม่ต้องมีไม่ต้องอะไรโยมคือตายแล้วก็นำมาฝังเลยเนาะโยมพอเข้าใจเนาะ เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเอาอย่างนั้นญาติโยมทั้งหลายวันนี้ก็บอกพี่น้องเราทุกคนได้รับทราบนะวันนี้อาตมาภาพได้สั่งตาย นะหลังจากความตายแล้วก็ให้ทำตามที่อาตมาภาพได้พูดมาเนาะ อ้าวก็ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายขอเจริญพร